ถ้าเรามองแม่น้องระดาเห็นนั่นแม่นหมองเขาเจ้าถิ่มศพบ่อยู่หั่น
มี
เอาจักศพอยู่หั่น
ข้างนั่นสองศพ
โอ้ยหลายโพด
ข้างนั่นสองศพ
ว้า
ข้างนั้นพ่อใหญ่หง
ก็แม่ปาง
แม่ใหญ่ปางข้างนี่ก็หลายนี่สาข้างทาง
ข้างนี้พ่อใหญ่เก
มันเป็นหยังเป็นปราสาทเก่า
พ่อใหญ่ลี่พ่อใหญ่
ข้างตะวันตก
ติจ้ะ
มันเป็นปราสาทเก่าบ่พ่อใหญ่
กอง แสงสี่ห้าห้าคน
บ่แม่นเป็นปราสาทหน้าไผนามันนี่ล่ะ
อ๋อสมัยก่อน
แต่เขาเจ้าเอามาถิ่มไว้นั่นมาเผานั่นเขาเจ้าบ่อยากเอาไปหั่นเป็นโคกนะ
อืมจ้ะๆอือ อืมๆจ้ะๆสมัยก่อนเนาะ
สมัยนั้นมันเป็นโคก
โอ้แต่หลายคนสมัยแต่เก่านั่นน่ะ
มันบ่มีเมม
สมัย
อืม
สมัยก่อนคือว่าหน้าไผหน้ามันเนาะ
แต่ก่อนมันบ่มีเมมแหม
บ่มีเมน
อืม
อ๋อ
บัดนี้เขาเจ้าเลยมาเอามาถิ่มหน้าไผนามัน
จ้ะ
อ๋อ แล้วที่เพิ่นว่า ผู้เพิ่นบอกเลข56นี่งวดว่าหันบอก81นี่ พ่อใหญ่ก็สันนิษฐานว่าบ่แม่นคนติ
บ่แม่นคนดอกคันว่าคน
กลางเว้นแสดๆแหม
กลางเว้นแสดๆก็ตามคืออีนางนี่เห็นว่าเท่าสองเท่านั่นแหล้ว
ย่ำใดเฒ่าสองเฒ่าขึ้นรถนำ
โอ๊ยทุ่มแม่ทุ่มกว่าเด้
ทุ่มกว่า
โอ้
ทุ่ม
ทุ่ม 4 ทุ่ม
มันค่ำแล้ว
40อ้าวมันค่ำไหมมันค่ำแล้วมันมืดแล้วนะ
40
คืออยู่
อืม
แต่กลางเว้นนี่ คันว่าคนสิเมาแล้วนี่มันบ่มีนะ ว่าจ่อยๆสูงๆนี่
อันเห็นบ่อันเฮือนหลังนั่นเฮือนหลังอยู่ข้างทางข้างนี้
จ้า
มี
เห็นบ่เป็นเถียงนาเนี่ยมันเถียงนาเป็นคือเฮือนเนี่ยไหม
จ้า
แต่
อยู่ข้าง
หนูบ่ได้เข้า
ว่า
นี้ละข้าง
หนูบ่เคยเข้าไปจักเทื่อแต่แนมไปเห็นอยู่แต่ว่าหนูบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ
จังว่านั่นแหละ เฮือนเถียงนานี่แหละบัดนี้ก็ซุ่มนี่แหละตายอยู่หั่นน่ะ
เอา
ตาย
อืม
เว้าอยู่นี่เฮียนหลังนั้นเถียงนาอยู่ในป่าอ้อยนั่นบ่มีคนอยู่
บ
บ่มี
แม่นพวกหนูเข้าไปนี่ก็บ่มีคนอยู่
่มี
บ่มี
อ้าว FC ฝากเงินมา200มาให้เพิ่น
ไปให้ไผแล้วบัดนี้
81ผู้เพิ่นถือเลขอันผู้เพิ่นบอกเลข81นี่เพิ่นบ่ได้ถือดอกเพิ่นฝากมาให้
เออ เออฝากมาให้
เอาสิไปให้ไผแล้วบัดนี้ใส่บาตร
เอาไปให้ไผ
ใส่
ใส่
ก็เอา
บาตร
บาตรใส่บาตรให้แต่พ่อใหญ่
สิใส่บาตรหาได้เท่านั้นแหละ
ใส่บาตรหรือบ่
คันว่าคันสงสัยว่าคนตายนี่
คำว่า
เอาไปใส่บาตร
ใส่บาตรเนาะ
เอาไปทำบุญทางวัด
ไปทำบุญให้หรือบ่
อืม
ก็สิเป็นจั่งใดเขาตามหาบ่พ้อก็สิเฮ็ดจั่งแบบนั้นแหล้วเนาะแม่เนาะ
ตามหาบ่พอตามหาเท่านั้นบ่พอดอก
เออตามหาบ่พ้อไปไสแล้วบัด
บัดนี้อันอยู่น้องกระตากนี่
คือบ่ถ่ายภาพไปในถึงบ่ถ่ายภาพไปในลักษณะท่าที
นางอันนี้คิดบ่ออก
พ่อจะเป็นหยังหนูกับแทนที่หนูมีโทรศัพท์แม่นบ่เป็นหยังหนูคือบ่คิดถ่าย
บ่แม่นดิพ่อใหญ่ คันแบบนี้เขาสิบ่ให้รู้จักดิเขาสิบ่ให้ถ่ายภาพเลยเขาสิให้เฮาลืมแหม
บ่ บ
ให้เฮาลืม่เขาให้ลืมให้ลืมแกว่าแกคิดหยังบ่ออก
เออเขาให้ลืมแหม
มันคิดบ่ออกได้ตอนนั้นมาฮอดแล้วหนูจะคิดว่าเอ้า
ว่าซั่น
บ่บัดนี้ว่า
เฮาคือบ่ถ่ายเนาะเออจั่งซี้
อย่าตามหาเด้อติ
เพิ่นมาเข้าฝันว่าบ่ให้ตามหา
มาเข้าฝันแม่พ่อเข้าฝันว่าคือเฮาเว้ากันจั่งซี้
มาเข้าฝัน
เออ
เพิ่นเลยว่าบ่ต้องไปหากูเด้อ บ่ต้องไปถามหากูให้เลขมันออกแล้วจั่งเอาเหล้าไปให้กูอยู่หั้น
เออ
เห็นกูอยู่ไสก็เอาไว้อยู่หั้นจั่งซี้ในความฝันก็ยังเว้ากูมึงอยู่จั่งซี้แหม
อืม ที่ว่ากูว่ามึง
อา แม่นจ้ะ
อืม
พ่อใหญ่ฝันบ่พ่อใหญ่งวดนี้ฝันบ่
งวดนี้บ่ก็บ่ทันได้ฝันแล้วเนาะเลขออก บางอันว่าเขาเว้าอั่น โอ้ยเว้าตกไกลโพด 34
จ้า
มันตกไกลกับ00กับ62
อื
มันตกไกลกันคักโพด
ม
แม่นแม่นจ้ะ
แบบว่าล่ะ
บัดนี้อันเห็นเฮือนเพิ่นบ่เพิ่นแว่เขาหั่น
จ้า เป็นป่า
บ่ได้
สอง
อ้อย
บ่
เฒ่าน่ะ สองตายายน่ะเขาไปหนองเห็นเฮือนบ่เหลียวเห็นเฮือนเพิ่นบ่ โตเหลียวเข้าไปเบิ่งบ่
ตอนใด
ตอนฝันได้เลขตอน 56
เอ้าเพิ่นก็มาหนองน้ำพี่เนาะ
เออน้องน้ำ
โอ้หัก
ตอน 67น่ะบ่
นี่แม่น้องน้ำ
เอา67แล้วล่ะ
จ้ะ
เพิ่นก็มาหนองน้ำพี่เนาะเพิ่นย่างลงมาพี่แหมมันก็มืดแล้วก็บ่ได้มา
โอ้
ข้อยก็บ่ได้แนมแล้วจะไปทางใดแล้วลง
เบิ่งแล้วเนาะ
โอ
หันก็ลงหันแล้ว
้
บ
โอ้ลงหัน่
จ้ะ จ้ะ
อืม
โอ้พ่อใหญ่บ่ทันฝันแม่นบ่ค่ะงวด
บ่ทันฝัน
แต่ว่าอยู่หม้องนี้พ่อใหญ่ยืนยันว่าบ่แม่นคนแม่นบ่ค่ะ
บ่แม่นคนแท้ล่ะก็จะว่าบ่แม่นคนแท้
แหม กลางเว้นแสกๆก็หลอกเนาะ
คันเป็นคนนี่ มันต้องเห็นอีกแม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ
ว่าเอาเหล้ามาให้เอาเหล้ามาให้ก็ได้ใช้มือให้อยู่บ่เหล้า
อืม
แม่นจ้ะ
เนี่ย บัดเราบัดเอาใช้มือให้อยู่ถือเข้าป่าอ้อยไปเลยติ
แม่นจ้ะ ย่างนิ่งๆเขาไปมันป่าอ้อยมีสองฝั่งกันบ่พ่อ
บ่
เออ
เพิ่นสิมาอยู่ขวาพี่เพิ่นสิขึ้นมาทาง
โอ้มันจะฟังพี่
แม่นแม่นจ้ะ
แต่ว่าหลายเด้อยู่นี่หลายเด้ บัดคำแก้ว มาเล่นสาว ไปเหี่ยวว่า
ไปท้าทาย
ไปท้าทาย
อืม
โอ้
ไปท้าทายไปเหี่ยวใส่หอเขาเจ้า
ย คุยซ้ำแขนนี่แล้วหำต้นว่าแม่นนั่นพี่
อื
อืม
ม
ได้เขาเจ้าได้นำมา
นี่มาขอขมาลาโทษบ่จ้ะ
นำมาบวงสรวงแล้ว
มาโทกับมาลาโทษ
อืม
มาฮอดที่หน้าเขาเจ้าไปเว้าให้เศร้ากับหมองไหม
อืม
อืมแปลกเนาะ
คำว่าหน้าตาจั่งซี้ข้อยก็ยังจำได้แม่นบ่ข้อยก็ยังเคยเห็นบ่แม่นจั่งซี้แหม
ที่
อันนี้เฒ่าเป็นบ่
อือ อา
แก่แล้วบ่
เลาสิประมาณอยู่40หน่อยๆนะ40ต้นเลยเบิ่งหน้าคนก็บ่แม่นว่าสิคนแก่ปานนั้นเดะแหม
40 กว่าติ
ที่
แต่ว่าแปลกเด้อตัวถามคำตอบคำบ่ค่อยเว้าแหม
อืม โอ้บ่เว้า
อา
อืม
หน้าเลาสิก้มเลาบ่ค่อยแนมหน้าเราจั่งซี้นะ
โอ้ยนี่เจอแต่ของแท้ไว้
ข้อยก็เลยข้อยก็บ่ได้ค่อยได้สนใจแต่ว่าเราก็สังเกตได้แต่ส่ำนั้น
<laughs> นางอันนี้ นางอันนี้เจอแต่ของแท้ไว้
เออ
อุ้ย
ก็เลยว่าหนีจากเส้นทางใหญ่แล้วมาพ้อเส้นทางนี้ก็ยังอยู่พ้ออยู่
อ่อน บ่ตอนรถล้มนี่แหม
อืม
มีผู้หนึ่งมางัดขึ้นซอยอยู่ติที่แรก
แม่นแม่นจ้ะ แต่ว่าผู้ที่อันผู้ที่
เอ๊ะคันว่าบ่เป็นคนหนึ่งคือที่นั่น
อันเอ้า
เนาะ
แม่
พ่อและผู้ที่เอาขึ้นหนูก็ยังฝันเห็นมานำกันอีกมื้อนะ
ผู้เก่าบ่
ผู้ที่
ผู้เที่ยวรถขึ้นซอยกับเขาฝันมานำกันอีกกับผู้นั้น
เอาขึ้น เขาฝันมานำกันว่าเฮ็ดฟันปลอมร่วงแหม
หนูเลยว่าแม่สองคนหลอกผู้เดียว
อืม
สองคนหลอกผู้เดียวได้พอเนี่ย
ไอ้มานั่นขี่รถบ่
มาก็ขี่รถ
บัดนี้ไปทางใดพวกขึ้นรถนำกันน่ะ
ก็ขี่รถตามหลังข่อยมองๆๆๆข่อยก็บ่ได้แนม
โอ้ขี่นำหลัง
อา
อืม
แต่ข่อยก็บ่ได้แนมว่าเราไปทางใดเราก็คิดว่าเราซอยแล้วเราก็แล้วไปนะพ่อก็คิด
เออ เออ
มือบุญเขาสากเลยได้แม่
ว่าคน เออ
ที
มื้อนั้นมันบ่มี่แดดมันสิครึ้มมื้อนั้น
เออ
แกไปหาหนูว่าเอ้าอีนางนี่คือมาแต่เช้าแท้หนูว่า
อืม
ว่าขอยมาพ้อคนเมารถล้มแม่ลูกพี่พะนะตีฮอดทะเบียนบอกเลขข่อยพะนะ
อืม
อืม
หนูเลยว่าโอ้เนาะ
ลุกขึ้นมาได้ว่าบ่ได้
หนูเลยว่ามันคนบ่ล่ะว้ายคนแล้วเนาะกลางเว้นแสกๆยังว่าอีกอยู่
ลุกลุกขึ้นมาได้แม่แม่ลุกขึ้นมาได้แบบ ไป
คันว่าบ่แม่นคนมันถือเหล้าอยู่นำเฮาอยู่เนาะ
ดึงทะเบียนรถแหม แม่น
คันมันผีมันถือบ่ใกล้เฮาดอก
แม่น
มันเป็นคนล่ะ
ก็ยังถือเหล้าหยังงอกๆไปดู
จักสิแม่นไผ มันสิแม่นไผวะ
เขาป้าอ้อยหายไปเลย
เขาปลาอ่อยเขาไปเลยข้อยโอ้ยสงสัยไปกิน
หลังกองๆหลังงอมๆบ่
บ่ก็บ่ถึงว่าง่อมปานใดเด้จ้ะ
อืม
คันหลังงอมผู้เฒ่าทางนั้นบักจง
เพิ่นเพิ่งตายบ่พ่อ
บ่ตายอันนี้ ยังอยู่
อ๋อ
นั่นหน้าอยู่ฝาก
เพิ่นก็ปกตินะแต่ว่าแนมมันคงคนขี้เหล้าจังซี้นะ
หน้าอยู่นั่นน่ะฝากกันไปหั่นล่ะ
จ้ะ
บักจงขี่รถเคยเป็น
เห็นแล้วบ่
เตี้ย
แต่ว่ามัน
แต่ว่ารอบสองหนูพ่อบ่ขี่รถเด้ยืนอยู่ในอันทามสามแยกเลยแม่จ้ะ
คือยืนท่าเฮานี่เนาะ
อืม
โอ้มื้อมาพ้อเที่ยสองนี่บ่มีรถ
บ่
ยืนท่า
ยืนท่ายืนแนมหันแนมนี่นะข้อยก็เลยเอ้าข้อยจำได้ข้อยก็เลยจอดรถเอาตั้งใจเอาเงินให้เพิ่นจัก100พอได้ให้เพิ่น
อืม อืม
ซื้อยากินจังซี้นะซื้อขนมข้าวต้มหนูคิดจังซี้
อืม อืม
เราบ่เอานำตัวเราบ่เอาเงินดอกเราอยากได้เมาน้อยหนึ่งระว่าจั่งซี้
อืม
โอ๊ยเราก็เข้าใจเนาะเมาน้อยหนึ่งเราก็ซื้อแล่นไปซื้อกลับมาให้
อืม
เหล้าขวดน้อย
อืม
บัด ได้เหล้าแล้วอันซื้อเด้อเลขงวดนี้81ระว่าจั่งซี้
อืม
คันมันออกแล้วก็เราอยากได้เหล้าขาวใหญ่เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
เออ
มันเพิ่นบ่ออกเลขก็ได้
โอ้ย มันผีคันแนวนั้นคน
จ้ะ
บ่แม่นดอก
บ่แม่นผีคันว่าจั่งซั้น
คนเราจะไปตามหาไสล่ะบัด
คนแท้ แต่ว่า บ่ได้นัดกันนี่แหล้วมันเลยสิบ่มาพ้อกันเดะ
อันแต่ว่าไปถามบ้านนา
แม่นบ่ซั้น
เที่ยวก่อนก็บ่ได้นัดที่เพิ่นก็มายืนท่า
ค้อนี่
เด้
เนาะแป้งเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้นัดที่เที่ยวก่อนเราก็มา
เที่ยวก่อนก็บ่ได้
บ่
ยืนท่า
นั่นติ
ได้นัดแต่ก่อนมาเห็นก็รถล้มแหมนอนแองแลงอยู่
อ๋อ อ๋อ อืม
รอบ56เรารถล้มบัดรอบว่างหันเรามายืนท่าเนาะ81
แปลกอีกแล้วเว้ย ผู้ใด
แปลกเนาะ
แต่ว่ามีมานาค้อเพิ่นไปหาแล้วเพิ่นว่าทะเบียนรถนี่เพิ่นไปหาเบิดในบ้านนาค้อบ่มีเพิ่นว่า
อืม
อัน
ทะเบียน56
แม่นจ้ะ
บ่ถามว่า
บ่แม่หน้าอาวนี่มีแต่หน้าบ้านนครบ่
บ่โอ
บ่มีบ้านปะกุงบ่
หน้าปะโกงโอปะโอปะโอ
เออๆณปะกุงบ่มีมีแต่ปะโอ
บ้านปะโอฮอดพุ่นฮอดหนองกระแดงเอา
อืม อืมๆ
นี่ล่ะแม
อืม่
นมาฮอด
สามแยกขึ้นไปหันก็อันบ้านปะโอนำบ้านนครนำ
นี่ ไปหันกับปะโอ ติดบ้านปะโอ
อันเลาะปะอ้อย
อืม
หน้าผู้ใดแม่บ้านป้าโอน่ะ
ก็บ้านนคร ฮะ
หน้าไผบ้านป้าโอที่ว่า
หน้าอัน
หน้าสุกเกษมอยู่นี่
หน้าสุกเกษมหน้าบักมาก
บ่นี่หน้าสุกเกษม
มัน 56บ่น่ะ
สุกเกษมมัน
ฮะ
เลขรถอิหยัง56บ่น่ะ
บ่เลขสามตัวน่ะนะอันของเรามันสองตัว
ไปนำหาเฮาป่ะ
จ้ะ
พ่อแหล่บ่ฝันแม่นบ่ค่ะ
บ่ฝันหมดบ่ฝันเลยบ่ทันได้ฝันดอก